หืม ห่วงเนื้อห่วงตัวก็เก่ง ขี้โวยวายก็ที่หนึ่งหืม คุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วย บ่นอยู่นั่นแหละหืม อืม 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 อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ชัดเลยมา มา อืม เอาให้เห็นใช่ไหม ขี้โวยวาย แต่ไม่ได้ดุร้ายนะลูกนะขี้โวยวายเฉยๆอ่ะ อืม ทำไมลูก เดี๋ยวหน้าให้ชัดชัดชัดไปเลย ชัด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 ฮะ ฮะ เอฟ ซี เขาบอกว่าคุยกับแมวรู้เรื่อง เออคุยรู้เรื่องรู้เรื่องแมวรู้เรื่องไหม คนเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่อง อ๋อใช่ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยหนูอยากได้อะไรลูก หนูอยากได้อะไร โอ้ยอืม หนูอยากไปเที่ยวเหรอ หนูอยากไปเที่ยวหนูไม่ให้จับเนื้อต้องตัวจะไปเที่ยวยังไงอะ ฮะ ใช่ก็หนูไม่ให้จับเนื้อต้องตัวไปเที่ยวยังไงอะบอกมาหน่อยสิ อืม อืม โอ้ เอองั้นก็นอนนะเนาะ เออนอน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 ก่อนนอนก่อนพักผ่อน พักผ่อนให้อารมณ์ดีแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนดีลูก อุ้ย ไปเที่ยวไหนดี เออพูดถึงเรื่องเที่ยวไม่ได้เลย เออต้องไปเที่ยวต้องไปเที่ยวเราต้องไปเที่ยวกัน หนูจะไปตรงไหนอะหนูบอกมา เป็นเด็กดีเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปเที่ยวไหนดีลูก โอ้ยนาอุ้มนาอุ้ม นาอุ้มน่ารักจังเลยลูกฮะ นามิ นามิ โอ้โห นามิ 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 คุยกันอยู่อย่างนี้แหละเนาะ เออเราคุยกันแต่ เราไม่เข้าใจกัน เราคุยกันทำไม อืม เราคุยกันแต่เราไม่เข้าใจกันเราจะคุยกันทำไม อืม บอกว่าเงียบๆเดี๋ยวพาไปเที่ยว เงียบจริงๆ เออ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวพาไปเที่ยว ไปเที่ยวไหนบ้าน <laughs> โอเคใช่ไหม เออน่าจะได้กลับบ้านตั้งนานแล้ว โอ้โอ้โอ้เงียบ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  เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวบ้าน อ่ะเห็นไหมล่ะรู้เรื่องจะตาย ใครบอกแมวไม่รู้เรื่อง เห็นไหมบอกคุยกับแมวรู้เรื่อง คนเนี่ยไม่รู้เรื่องแมวรู้เรื่อง อืม ใช่ไหมเออบอก เงียบๆเดี๋ยวพาไปเที่ยวพากลับบ้านพวกเนี้ย เงียบเลยแม่ เออคนยังไม่หยุดพูดอีก ไม่เข้าใจเลยอืม อืม แค่นั้นแหละ